ขอ อัญเชิญเทวันหกชั้น ฟ้า จงลงมาเป็นเกณฑ์เป็น ปฐม ครั้นว่าได้ เลิกดี ที่อุดม เป็นปฐมมงคลเลิก จึงเบิกนา ชาย ใครเสียงดีรับโหด้วยช่วยเอาชัยสักสามรานะครับ ราที่สองรับดังๆนะจ๊ะ ลาสุดท้ายรับดังๆเลยนะครับนะ ท่านใดเล่น Facebook นะครับวันนี้มีการไลฟ์สดนะครับ จาก Facebook ปลัดเทวัญ กำแพงเพชรรบกวนเข้าไปกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ ยกมือขึ้นไหว หมอ อภิวาท บรรดา มวลญาติ ผู้ใหญ่ ก็ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับกับคุณย่านะครับตลอดถึงคุณลุงคุณป้า คุณน้าคุณอาท่านเจ้าภาพบิดรมารดาทุกท่านนะครับที่มา อยู่ในสถานที่แห่งนี้นะฮะ ยกมือขึ้นไหว้ หมอก็อภิวาท บรรดา ท่านมวลญาติผู้ใหญ่ ด้วยทุกคน จริงจังตั้งใจ รวม บวชหลานชายนักกันทั้งนั้น นาค พร้อมบวชพระศาสนาพุทธ เลิกละ นะเราหยุด ทุกอย่าง เข้า มายึด นหลักธรรมนำทาง เป็นผู้ ช่วยสร้าง สืบสาน จะบวชเพื่อแผ่ให้คุณแม่และคุณพ่อ ผู้ที่ น่ได้ก่อให้เราเกิด บริสุทธิ์สดใส ด้วยดวงใจ ประเสริฐ ยกย่องทูลเทิดสองท่านนะ ตั้งใจผนวด จะบวชกันพรุ่งนี้ ก็วางให้น้องพี่ อภัย เมื่อก่อนเคยแผลงฤทธิ์คิดร้ายณอดีตนาคได้ ดื้อด้าน อย่าได้ นักกำหนดโกรธกันเลยหนอ เหตุการณ์เคยก่อครั้งก่อน นาคสัญญายืนยันเหตุการณ์ไม่ย้อนนะอย่าเพิ่งคิดตอนต่อต้าน ให้นาคลาหน้ามนแล้วลาคนรู้ใจ ก่อนบวชพระในพรุ่งนี้ ก็เราเป็นชายพุทธนำเราทำหน้าที่ศาสนา นะเรามียึดมั่นนะ หนักโน้ตลูกมีสีกาหรือยัง ไม่มีเหรอแน่นะ อามละลูกมีสีกาไหมมีนะลูกมาหรือเปล่า มาชื่ออะไรลูก ชื่ออะไรครับชื่อเล่นลูก ฮะ อ๋อน้องแนนน้องตาล หาเรื่องเลยหาเรื่องเลย น้องแนนนาคที่แล้วนาคที่แล้ว <laughs> น่าหวังว่าเจ้า น้าตาลคงเข้าใจ พี่ก็หวังว่าเจ้าสีกาตาลเข้าใจ คงรอนักกันได้ คนดีเมื่อดวงจิตเจ้าไม้นี่ดวงใจตาลมีให้เจ้ารอนะหลวงพี่พ้นผ่าน นะศึกมาแล้วหนอเราคอยมาก่อตระกูลถ้าศึกแน่มาแล้วหนอ เราคอยมาก่อตระกูล ไม่ปล่อย แม่คุณ ขึ้นคาน สัจจังเวอะมตาวาจาลูก ถ้าหากว่ามีก็บอกว่ามีไม่มีก็บอกว่าไม่มีไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องธรรมดา นะ ที่จะ ไปบังคับกันไม่ได้ เป็นลูกผู้ชายมีแฟนไม่แปลกถ้ามีผัวแปลกกว่านะ ที่กล่าวเช่นนี้ที่ถามแบบนี้เพราะอะไรแล้วนะ เพราะว่าเป็นอันตรายิกธรรม โดยพฤตินัย โดยนิตินัย ถือว่าเป็นบุคคลคนเดียวกันลูก เราเป็นผู้ชายต้องให้เกียรติผู้หญิง เพราะฉะนั้นแล้ว อามเอ๋ย ต้องขออนุญาตบอกกล่าวกันเสียก่อน นะลูกนะ ถ้าหากว่าเขาไม่อนุญาตเขาไปยืนขวางหน้าโบสถ์อุปัชฌาย์ก็ช่วยไม่ได้ ถ้าหากว่าเขาอนุญาตทดแทนพระคุณพ่อแม่ยกมือสาธุนั่นจำไว้ลูกนี่คือยอดสตรี รู้หนักรู้เบา รู้เขารู้เรา รู้ว่าอะไรควรให้อะไรไม่ควรให้ ก็กล่าวให้นาคได้ฟังในอันตรายิกธรรมตรงนี้เพราะว่าเป็นเครื่องกั้นบวชนั่นก็เป็นของสำคัญ เห็นในรายการข่าวทีวีไหมลูก บุคคลมีหนี้เขาก็ยังห้ามบวช เวลาอุปัชฌาย์ก็ถามว่าเธอมีหนี้ไหมจะตอบอะไร ตอบไม่ได้ มนุษย์โซซิเป็นมนุษย์ไหม เราตอบได้ ถ้าเขาถามว่ามีหนี้ไหมจะตอบยังไง <laughs> เห็นไหมเป็นดารา มีหนี้มีสิน หนีไปบวช ถ้าบวชแบบนี้บวชไม่ได้อะไรลูก เขาเรียกว่า บวชหนีปัญหา บวชอย่างเรานี่ดีกว่า เพราะเราบวชแล้วแก้ปัญหา บวชทดแทนพระคุณ ฝากเป็นสาระให้กับพ่อนาคในช่วงต้นครับก็ โดยเฉพาะพิธีวันนี้เป็นพิธีโบราณ ก็จะย้ำเตือนให้กล่าวให้นาคได้รู้ว่าตั้งแต่พ่อนาคได้เกิดลืมตามานี้สร้างความทุกข์ความสุขอะไรให้กับคุณพ่อคุณแม่บ้าง หรือว่าสร้างความดีอกดีใจให้กับคุณพ่อคุณแม่บ้าง ตั้งแต่เกิดลืมตามานี้ พ่อนาคนั้น เคยทำอะไร เป็นสิ่งที่ดีและไม่ดีให้กับครอบครัวบ้างแต่โดยพิธีการวันนี้ครับพ่อนาคก็จะได้กล่าวให้นาคได้ฟังตั้งแต่ช่วงปฏิสนธิย้อนไป20กว่าปีที่แล้วปุเพกตะปุญญาตาว่าเกิดมาอย่างไร มาพบมาเจอกันอย่างไรฟังกันในแหล่ปฏิสนธิครับเนาะเดี๋ยวจะได้เข้าสู่พิธีการในการเวียนเทียนก็ดีก็ช่วงนี้อากาศร้อนนิดนึงพ่อนาคก็จะได้พักผ่อนครับ
จะ ขอ เริ่ม เพิ่มตำนานมีใน ใบลานในกล่าวกันมา ว่าการกำเนิดเนยขึ้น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  ว่าการกำเนิดเกิดมาเป็นมนุษย์ มันยากที่สุดรู้ไหม นาคจา หมอจะกลั่นแลพันรนา ว่าสัตว์ที่มา เราต่างที่กัน บางพวกก็มา จากเมืองนรก ได้ไปตก จากเมืองสวรรค์บางพวกก็มาจากป่าพระหิมมาพาน บางพวกนั้นเนี่ยมาจากเมืองพรหมนะบางพวกก็มาเงยขึ้นเงยขึ้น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 เนี่ยบางพวกก็มาจากเมืองมนุษย์ นั้นบริสุทธิ์นะพอนาคจะ ฟังผมจะกันแลพันรนา กล่าวว่าจา เป็นแนวทางจะกล่าวกำเนิดมันนาคจะเกิดเป็นคนเริ่มปักนาทิสอนตอนฟ้าสางเป็นแสงริบรี ลอยอยู่รังรางล่องลอยเคว้งคว้างหาทางสู่คัน เมียงมองเราหาช่องจะเกิดจะเอากำเนิด ตรงไหนกันแล้วนั้นละอยู่ไหนกันแน่ละพ่อแม่ ของฉันล่องลอยดนดันไม่รู้จะลงที่ใด เป็นหุ่นดาวหางพารางล่องหนนะก่อตัวเริ่มต้น เป็นผีพุ่งตายพุ่งข้ามหลังคาเอามารดาทันใดมารดาหลับลายนะฝันไปทั่วแดนฝันว่า ได้แหวนแสนนะประเสริฐตุ้งงามหรูรำเลิศนะราคาหลายแสนหาได้ไม่มีทั่วทั้งดงแดน ราคาหลายแสนหา
เลยนะครับให้พ่อนาคพนมมือไว้ท่านสอง
นี่แหละพ่อนาคจ้าอันธรรมดาว่าฝูงสัตว์ที่จะเกิดมานี้ช่างแสน จะเวทนากันในกอง ทุกข์ประดุจดังขนทรายจามาจุรีอันเชิดชุบพันน้ำมันชันเขี้ยวให้ติดแล้วก็ย่อมจะกระจัดกระจายละเอียดออกเป็นปริมาณยากทีบุคคลนั้นจะยังรู้และยังเห็น ให้ปรากฏในที่ปรัตนโสตอันเลิศล้นนะพ่อนาคเอ๋ยเมื่อ แรกที่เจ้าจะเข้าสู่ครรภ์ของพระมารดาเจ้าก็ยังเป็นแสง สี มณีนิลและเธอได้ล่องลอยอยู่บนนภา อากาศตามที่โบราณเขาเรียกกันว่าเป็นผีพุ่งตายเธอได้ล่องลอยไปตามห้วยผาและสิ่งขอน ตามวาระวิถี ฝ่ายพระชนนีนี่ก็กำลังหลับสนิท แม่ก็เกิดสุบินนิมิตฝันกันไปว่า ได้ใส่แหวน หัวมรกตสุดแสน งามในความฝันของคุณแม่ ว่าได้ลูบคำแล้วแม่ก็เฉย เชิญแต่พอใกล้ลุงเอ๊ะแม่สะดุ้งตื่นฟื้น กายแม่ก็คว้าหาแหวนวงใหม่มาแลไม่เห็นแล้วแม่ก็ใจหายจึงนึกขึ้นได้ว่าอ๋อ เอ๊ะ เอ๊ะนี่แม่ฝันไปนี่ว่า จะดีร้ายประการใดไม่ประจักษ์จึงพากันไปหา ปู่และย่าตาและยายช่วยทำนายทาย ทักพ่อนาคจ้า ยาทองสุขยาสอนสองท่านก็ทาย ถูกว่าบัดนี้จะได้ลูกมาอยู่ในครรภ์ต่อจากนั้นมาเป็นเนือง นิด เลือดของแม่ก็เกิดเป็นก้อนโลหิตใสจางๆเปรียบดังน้ำลางขาวปลาก็ตั้งโตทะลุไข่แล้วก็แตกแยกออกไปเป็นปัญจสาขาขึ้นมา แห่ง พ่อนาคเอ๋ย พระมารดานั่นแหละหนอ ก็เกิดอาการแพ้ท้อง อยากจะกินของเข้าไปต่างๆนานา พ่อนาคครับ บัดนี้สมมติว่าในที่วาราตรีหนึ่งนั้นพ่อนาคทั้งสองเข้ามาปฏิสนธิในครรภ์ของคุณแม่แม่เริ่มรู้คุณพ่อให้ความรักท่านทั้งสองให้การบำรุงเลี้ยง รักลูก ทั้งๆที่ยังไม่รู้ว่าลูกจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย รักทั้งๆที่ยังไม่รู้ว่า เกิดมาแล้วจะมีอาการครบ32หรือไม่ รักลูกทั้งๆที่ยังไม่รู้ว่าเกิดมาแล้วจะสร้างความสุขความทุกข์ให้พ่อกับแม่อย่างไร พ่อนาคครับ การแพ้ท้องนั้น คือการที่แม่ มีอารมณ์ฉุนเฉียวมีอารมณ์ที่ไม่อยู่กับที่หงุดหงิดง่าย บางครั้งอาจจะพลอยดุพลอยด่าคุณพ่อไปบ้าง คุณพ่อก็ต้องยอมรับอารมณ์ของแม่ให้ได้ แม่อยากกินอะไรคุณพ่อต้องตามใจทุกสิ่งอัน แต่จะรู้ไหมลูกว่าการแพ้ท้องนั้น แม่จะกินเปรี้ยวให้มากแม่ก็ไม่กล้า แม่จะกินเผ็ดให้มากแม่ก็กลัว กลัวว่าความเผ็ดความเปรี้ยวนั้นจะมากระทบกระเทือนถึงลูกที่อยู่ในครรภ์ของคุณแม่ แม่ต้องทนประคับประคองอุ้มท้องลูกมาเป็นเวลา9 เดือนด้วยความทุกข์ความยากความลำบากยิ่งพ่อนาคอยากรู้ไหมลูกว่าตอนที่แม่อุ้มท้องนั้นลำบากอย่างไร ถ้าพ่อนาคอยากรู้นะลูกวางหมอนออก แล้วลุกคุกเข่าขึ้นมา ยกบาตรใบที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยลูกยกขึ้นมาทั้งสองมือ หันกลับไปหาคุณแม่ ให้คุณแม่นำสายบาตรนี้คล้องคอให้ลูกเหมือนสายสร้อยที่ลูกได้ใส่ พ่อนาคประนมมือไปรับลูก แล้วหันหน้ากลับมาทางใบสีที่เดิม
สายยันหนักไหมลูก หนักแล้วเหรอ ชนะชนนะลูกหนักไหม หนักแล้วนะ ที่ทำเช่นนี้นะลูก ไม่ใช่จะมาทรมานเพราะนาคเล่นหรอก แต่อยากจะเปรียบเทียบให้นาคได้รู้ ว่าตอนที่แม่อุ้มท้องนะลูก มีความทุกข์ยากลำบากอย่างไร เพราะนาคสะพายบาตรยังดีนะลูกที่บอกว่าหนัก หนักครั้งนี้ก็ยังมีสายสะพายมาช่วยแบ่งเบาความหนักแต่เจ้านาครู้ไหมลูกตอนที่แม่อุ้มท้องมา9 เดือน แม่ต้องใช้หนังใช้เนื้อห่อหุ้มเจ้ามา ไม่สามารถปลดถอดออกวางได้ ไม่เหมือนเราสะพายบาตรวันนี้ไม่ไหวอย่างไรก็ยังปลดถอดออกบาตรเอามาวางได้ วันนี้ทดแทนพระคุณให้แม่ได้เห็นสัก9 นาทีไหวไหมลูกนั่งประนมมือตั้งตัวให้ตรง ไหวไหม ลองดูนะ สักพักหนึ่งสิลูกจะเริ่มเจ็บที่ขา จะเริ่มชามาที่น่องความเจ็บความปวดจะทวีคูณขึ้นทุกที
พอได้1 เดือน แม่ก็เริ่ม ตั้งครรภ์อุปมาเสมือน น้ำล้างเลือดมาลึกขี้พอใน2 เดือนก็เกิดอินทรีย์เป็นเลือดก่อนพอได้3 เดือนก็เกิดกมลกลมสมลูกไข่แต่พอได้4 เดือน ก็เกิดหน่วยตา ทั้งดวงขวาและดวงซ้าย มีวิญญาณดิ้นอยู่ระริก ระรวม หากแม้นมารดากินของเผ็ดร้อน หากแม้นมารดาท่านกินของเผ็ดร้อนลูกนายณอุทรจะมวยเป็นพี่ทุรอนทุราอยู่ในนาพี่เปรียบมันดังอักคี มาสมเผาตนจะโลกจะนั่งแม่กลัวพลังกลัวพาด แม่กลัวลมฟาด ตามท้องถนน แม่กลัวลูกอ่ อนจะต้องไว้ชนละซ้ำแม่อีกคนนะก็จะมรณางนี่ทูลหัวระวังตัวเอาไว้ทารกข้างใน จึงเป็นสุข โตวันโตคืน โตวันโตคืนก็ใหญ่ขึ้นคุ้มค่ากุศลธรรมา ประคับนะประคองงานเคยทำแม่ต้องจำเว้นเนี่ยแม่เคยเดินเล่นหัวใจ ระรื่นของเผ็ดของร้อนมาก่อนเคยเกินมีทองกลับฟื้นเน่ จะเกินกินเน่ ยามละจะนอนอาวรณ์ไม่ไหวโอนอนความนอนหงายไม่ได้ ทั้งสิ้นต้องนอนนะตะแคงไม่แกล้งยุ่งผินนาคเอ้ยได้ยินโปรดจงเข้าใจ ฝ่ายข้างพ่อ ปรีชาและคุณพ่อทวันชัยจักนะสเบยนับตั้งแต่สามเชยตั้งครรภ์ใหม่ๆพอต้องขยัน การงานทั้งหลายใช่จะเดินลอยชายดังใครพูดจา เหล้ายาเคยสดเนี่ยต้องงดต้องผ่อนอดทนละกว่าก่อนรู้ไหมนาคจาตอนค่ำตอนเช้าหุงข้าวหาปลานะเตรียมมีดเตรียมพาเตรียมน้ำเตรียมไฟ งานนอกบ้านหรือก็เหนื่อยพอดูพอเริ่มมีไอ้โนก็เริ่มเหนื่อยใหญ่ยิ่งยามแม่เจ้าละเขาไม่สบายพ่อต้องวุ่นวายและไปตามหมอมาเสียเงินเสียทองทั้งข้าวของทั้งหลายลำบากอย่างไรพ่อ ไม่บ่นว่าเอาขอให้งามปอดจะรอดชีวายอมตัวเป็นข้าทนเพื่อชมงาม เดือนที่ห้า โอ้ โอ้โอ้ โอ้ เดือนที่ห้ามาใหม่ใหม่ท้องก็เริ่มใหญ่ใครๆก็ถามเอวจะคลอดเมื่อไรถามไทยเนื้อความไม่รู้จักนามเริ่มถามทักทาย พนางโนดลูกเริ่มเมื่อยแล้วใช่ไหม อ๋อเอาบาตรออกเถอะลูกไม่เป็นไร เดี๋ยว เป็นพระแล้วนะลูกในบาตรนี้จะมีข้าวจะร้อนจะหนักกว่านี้อย่าลืมนึกถึงพระคุณของแม่นะลูก ว่าการลำบากครั้งนี้ของเรายังไม่ได้เสร็จหนึ่งส่วนล้านของบุคคลที่ขึ้นชื่อว่าแม่ลูก ในการอุ้มท้องนั้นลำบากกว่านี้หลายเท่าเพราะนั่งนำบาตรออกครับนั่งพับเพียบเหมือนเดิมจะได้สบายเนาะพิธีต่อเนื่องเดี๋ยวจะแย่ พอได้6 เดือน พอได้6 เดือนแล้วพ่อนาครู้ไหมกระวนกระวาย คุณแม่ข้า ต้องทุกข์ยากลำบากยิ่งกว่าฟังผมพรรณนา ในตอนต่อไป7 เดือนละมาผ่านอาการพิงกลละเด็กเล็กดิ้นรนจนเอื้อมพระอาถึงกับเป็นลมแม่ต้องล้มทลาวิ่งเวียนมืดหน้าเอาใช้ยา ประจำรักษาท้องคอยป้องกันนะกลัวบุตรนะในคาน แม่จะช้ำจะเดินหรือก็ดูอยู่เป็น ประจำมามีให้ถลำกลัวจะหกล้มลงพอได้8 เดือน เงยพอได้8 เดือนนะปวดเตือนนะใจตอนลูกผู้หญิงทุกคนไม่ค่อยมั่นคงลังเลเฮหันละใจวันเนี่ยพระวงกลัวจะปริดโปร่งหัวชีวิตไว้ปานเนี่ยถ้าคลอดยากพอหน้าคงจะช้ำร่างกายระกำเจ็บช้ำร่างกาย ถ้า คลอดง่ายสบายอุราเหมือนลงเรือน้อย ล่องลอยหันเห อยู่กลางทะเล รู้ไหมนาคจ้าเหมือนลงทะเลเอาสู่เพตาอกของมารดาเจียนว่าจะพังพอได้9 เดือน ครบ9 เดือน แม่ปวด เตือนกันอยู่บ่อยๆแม่ปวดทวงท้องน้อย แม่ปวดทวน ปวดที ปวดสกันไปทั่วร่างกาย